ครับวันนี้เรามาดูการแก้ปัญหานะครับ มือถือ vivo อาการดับสนิทเปิดไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเรากดกระตุ้นแล้วนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ กดเปิดแช่แล้วยังไม่ขึ้น ลองเปลี่ยนเป็นกดเพิ่มเสียงกับเปิดนะครับอลองดูนะครับ เพิ่มเสียงกับเปิดแบบนี้ ลองดู ถ้ายังไม่ได้ลองสลับนะครับ ลองสลับเป็นเพิ่มเสียงกับเปิดนะครับ ลองสลับเป็นเพิ่มเสียงกับเปิดเนี่ย ตอนนี้ผมลองไล่มาแล้วนะครับ ถ้าแบบนี้ยังไม่ได้นะครับจำเป็นต้องลง firmware ใหม่นะครับ การลง firmware ใหม่จำเป็นต้องใช้คอมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนี่ยตัวนี้ ในการลง firmware นั้นนะครับ มือถือจะต้องทำการเชื่อมต่อกับคอมแล้วโชว์พอร์ตขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น vivo ว าย สามสิบ นะ vivo ว าย สามสิบ นะครับ ถ้าเรากดเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วโชว์พอร์ตแบบนี้แสดงว่าเราสามารถลง firmware ได้นะครับ โอเค ทีนี้เราก็ไปหา firmware ใน Google นะครับ เนี่ย ตอนนี้ได้มาแล้ว เป็น vivo ว าย สามสิบ นะครับ ตัวนี้ผมจะลง firmware ผ่านโปรแกรม Unlock Tool นะครับ ถ้าเราไม่มี Unlock Tool ก็ลง firmware ผ่านโปรแกรม เอส พี Flash Tool ได้นะ อ่า เพราะว่าลงของ MediaTek ได้เหมือนกัน ถ้าใครมี Unlock Tool ก็ทำตามนี้เลยนะครับ เนี่ย เราก็ทำการเลือก เลือก อ่า ช่องเกี่ยวกับการดึง firmware เข้ามานะครับ ชุด firmware เข้ามา ก็ติ๊กเอาแบบนี้นะครับ ติ๊กเอาเลือกเป็น vivo ว าย สามสิบ นะ อ่า แล้วก็ทำการเลื่อนหารุ่นของมือถือเลยนะครับ ตัวนี้ต้องเลือกให้ตรงรุ่นนะครับ เพราะว่าไฟล์ที่ช่วยในการแฟลช firmware มันจะอยู่ในโปรแกรมของ Unlock Tool ด้วยนะครับ อ่า โอเค จากนั้นนะครับ เราก็ทำการดึงไฟล์เข้ามา ทำการเลือกจุดที่อยู่ของ firmware นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ก็เปิดเข้าไปทำการดึงไฟล์นะครับ ถ้าเป็น เอส พี Flash Tool ก็ดึงไฟล์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ อ่า พอโชว์ขึ้นมาแบบนี้ก็ทำการสั่งแฟลชได้เลยนะครับ ทำการสั่งแฟลชได้ มือถือจะต้องโชว์พอร์ตนะ เนี่ยครับ โชว์พอร์ตแบบนี้ อ่า เนี่ยครับ ถ้ามันหายไปก็กดเพิ่มเสียงลดเสียงเสียบใหม่นะครับ พอโชว์แฟลช อ่า โชว์พอร์ตก็ทำการกดแฟลชเลยทีนี้ จากนั้นนะครับ ตัวโปรแกรมก็ทำการลง firmware ให้ จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ เพราะว่า firmware นี่ขนาดใหญ่อยู่นะ ในช่วงนี้เราก็รออย่างเดียวครับ รอให้โปรแกรมมันทำงานจนเสร็จนะ นะครับ มันก็จะเริ่มทำการแฟลชไฟล์นะครับของ firmware เข้าที่มือถือนะครับ ถ้าเป็นคอมก็เหมือนกับการลง Windows แหละนะครับ แต่ระบบมันจะต่างกัน เพราะว่าอันนี้มันเป็นมือถือเนาะ มือถือเนี่ยเขาเรียกว่า firmware หรือ ROM นะครับ โอเคนะครับ รอจนกระทั่งมันเสร็จนะครับ อ่า ตัวนี้ผมแกะฝาหลังด้วยนะครับ เพื่อเช็คว่าแบตมัน อ่า ทำงานโอเคไหมนะ นะครับ เราก็ลองถอดฝาหลังแล้วถอดแบตใส่ใหม่ลองดูด้วยนะครับ บางทีเนี่ยถ้ามันเชื่อมต่อไม่เจอนะ ก็ต้องถอดสายแพแบตนะครับ โอเค ตอนนี้รอสักครู่นะครับ รอให้มันทำงานจนเสร็จนะ เดี๋ยวพอมันเสร็จแฟลชเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ย ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้มือถือขึ้นมาหรือยังทีนี้ดูนะ ถ้ามันสำเร็จนะครับ มือถือต้องขึ้นมาแบบนี้ อ่า ขึ้นไหมนะครับ เนี่ยขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมครับ อ่า จากนั้นนะครับ เราก็ทำการรอจนกระทั่งมันบูตขึ้นเข้าสู่หน้าการใช้งานนะครับ เนี่ยตอนนี้ขึ้นมาแล้วผมตัดมานะ เพราะว่ามันใช้เวลานานนะครับ มันจะบูตประมาณสัก สามถึงห้า นาทีนะครับ อันนี้แล้วแต่รุ่นนะนะครับ ถ้าแรมเยอะก็จะเร็วหน่อยนะครับ แต่ถ้ามือถือแรมน้อยก็จะช้านะครับ จากนั้นเราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่เลยครับ เหมือนมือถือซื้อมาแกะกล่องเลย แต่ถ้ามือถือเคยใช้มาก่อนนะครับ มัน มันจะยังถามหา gmail อยู่นะ นะครับ มันจะยังถามหา gmail ดังนั้นถ้า ถ้าเครื่องเราเคยใส่เมลไหนก็ต้องใส่เมลนั้นนะครับ ถ้าจำไม่ได้ก็จำเป็นต้องปลดนะ ไม่ใช่ว่าลง firmware ใหม่แล้ว อ่า ตัวเมลกับรหัสเดิมเนี่ยจะหายไม่หายนะครับ มันจะยังถามหารหัสเดิมหรือ gmail นะ อ่า แต่ตัวเนี้ยมันเครื่องนี้น่าจะเปิด โอ อี เอ็ม ไว้นะครับ ทำให้เราสามารถกดข้ามได้นะครับ ถ้าเปิด โอ อี เอ็ม ไว้เนี่ย มันจะ skip กดข้ามได้ เราก็ทำการกดข้ามไปเรื่อยๆนะครับ โอเค อ่า โอเค ตัวนี้ก็ทำการเซตค่าไปเรื่อยๆครับ สำหรับท่านไหนที่ติดปัญหานี้นะครับ ก็ทักสอบถามได้นะครับ ส่งเครื่องมาทำการแก้ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคากันเอง โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ